สำหรับตัว Mailtrap นะครับ ก็คือพอเราเข้าไปในหน้าเว็บของมันเนี่ยนะครับ เราจะสามารถ ดูอีเมลที่ส่งมาจากแอปพลิเคชันได้ เพราะว่าทุกแอปพลิเคชันที่เราตั้งไว้เนี่ยก็จะให้มันส่งมาที่ พอร์ตของ Mailhog ตัวนี้นะครับ ก็คือพอร์ตจะเป็น หนึ่งศูนย์สองห้า นะครับในอีเมลเราก็เซต หนึ่งศูนย์สองห้า ไว้ ในในการส่งอีเมล แล้วก็เซตแบบนี้ หนึ่งศูนย์สองห้า มันก็จะส่งเมลทุกตัวมาที่ตัวนี้ทำให้เราสามารถ ดูหน้าตาของเมลได้ของเราว่าหน้าตาเมลเราโอเคไหมสวยไหมอะไรแบบนี้นะครับถูกส่งถูกต้องหรือเปล่ามันส่งไปให้ใครบ้าง มันจะดักไว้หมดนะครับ เราจะส่งกี่ก๊อปปี้ก็ตามมันจะดักไว้หมดนะครับวันนี้ทำยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับ ให้ Laravel ส่ง อีเมลแล้วตัว Mailhog มันจะดักจับเมลให้เราดูหน้าตาได้ แล้วก็ดูได้ว่ามันส่งครบถูกต้องหรือเปล่านะครับทำยังไงวันนี้ เราจะมาดูกันครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยครับ อ่านี่ก็จะเปิด Docker Desktop ขึ้นมานะครับ แล้วก็เราตอนนี้ผมมี คอนเทนเนอร์รันอยู่ตัวหนึ่งก็คือเป็น Redis นะครับซึ่งผมใช้สำหรับ queue ของ Laravel เพราะว่าตัว Laragon เนี่ยมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่สำหรับเรื่องตัว Redis อยากทดลอง Redis เพราะว่าบน Production Server ผมใช้ Redis นะครับทีนี้ผมจะลงตัว Mailhog นะครับ Mailhog ตัว Mailhog ก็เดี๋ยวลงไป search ดูก็ได้ Mailhog ตัวนี้นะครับ อ่ะก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่ง โอเค Mailhog เนี่ยนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้ทั้ง บนอันนี้บน Mac นะครับ ก็ใช้ติดตั้งแบบนี้บน Ubuntu หรือ Debian หรือว่าบน Linux อีกตัวหนึ่ง FreeBSD หรือจะใช้ Docker ซึ่งตัวที่ใช้ก็จะใช้ Docker แต่ผมผมไม่ใช้จากตัวนี้ผมใช้จาก Docker Desktop เลยก็ไม่ต้องทำความอะไรทำความเข้าใจอะไรมากนะครับมันก็จะค่อนข้างง่าย ถ้าคุ้นเคยกับ Docker อยู่บ้างนะ พอเราติดตั้งเสร็จ เมลทุกตัวเราจะสามารถแท็บให้มันดักจับนะให้มัน ไม่ว่าเราจะส่งไปที่ไหนก็ตาม มันจะมาโผล่ที่ตัว Mailhog ของเรา ซึ่งเราสามารถมีหน้าเว็บ ยู ไอ เข้าไปดู อีเมลได้ เราสามารถเข้าไปดูอีเมลได้ ก็ติดตั้งตัวเดียวก็ใช้กับทุกแอปพลิเคชันที่เราทดสอบได้หมดเลยนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการติดตั้งบน Docker Desktop ผมก็จะ search Mailhog search ที่ตัว image ผมเจอมันจะมี Mailhog ผมใช้ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเห็นมันมีมี star อยู่สามร้อยสามสิบหกผมก็จะใช้ตัวนี้แล้วกันแล้วมัน ก็ มันเป็น latest เหมือนกันแล้วเราสามารถเวอร์ชันได้แต่ถ้าผม pull เลย เพราะอันนี้มันก็จะเป็นการดาวน์โหลด แล้วหลังนั้นก็ กด run ตรงนี้ต้องเซตนิดหนึ่งนะครับเราต้องมาเซต ตัว พอร์ตตรงนี้ ก็เซต ตามที่เห็นนะครับเป็นหนึ่งศูนย์สองห้าอันนี้เป็นพอร์ตของเมลนะครับเป็นพอร์ตของ เอส เอ็ม ที พี ส่วนแปดศูนย์สองห้าเนี่ยก็คือเป็นเว็บเว็บเมลที่เราจะเข้าไปดู แล้วก็กด run เลยครับ แค่นี้ก็เรียบร้อย ถ้าเราไปดูที่คอนเทนเนอร์ตอนนี้ก็จะมี run อยู่สองตัว running ถ้าเราอยากจะหยุดเราก็ stop ด้วยตัวนี้ stop stop ได้ก็คือถ้าเราไม่ได้ใช้ถ้าเราไม่ได้ใช้เราไม่ต้องการจะ run แล้วเราก็มา stop ตรงนี้ไว้ก่อนเพื่อประหยัดพวก แรมพวก ซี พี ยู เพราะอันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตั้งตัว Laravel นะครับไปติดตั้งตัว Laravel เลย ผมจะทำการ create project นะครับโดยใช้คำสั่งของ Composer Composer create project Composer create project นะครับแล้วก็บอก framework ที่จะใช้ก็คือเป็น Laravel Laravel ทีนี้ผมใช้ชื่อเป็น Laravel Mailer นี่เป็นโปรเจกต์ เป็นชื่อโปรเจกต์แต่ผมใช้เวอร์ชันล่าสุดผมก็ไม่ต้องใส่ตัวตัวเวอร์ชันแต่ถ้าสมมติอยากเราอยากได้ เวอร์ชันเก้า นี่มันก็ใส่ตรงนี้ได้เป็น เก้าจุดเจ็ด มันก็จะใช้ล่าสุดแต่มันต้องดู พี เอช พี ของเราด้วยนะครับตอนนี้ผมใช้ แปดจุดหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะลงได้ทุกเวอร์ชันเพราะว่า แปดจุดหนึ่ง เนี่ย support ทั้งเวอร์ชันสิบด้วย อ่ะทีนี้ในการติดตั้งนะครับเพื่อให้มันง่ายนะครับเราจะไม่ต้องเขียนตัวส่งอีเมลเองผมก็จะไปใช้ตัว Laravel Breeze นะครับ ตัว Laravel Breeze ซึ่งเป็น Authenticator เป็น Starter Kit นะครับก็คือเป็นชุดสำเร็จมันมี หน้าตา web form มาให้เราด้วยแล้วก็มีส่วนของการส่งอีเมลด้วยเราแค่เข้าไปเซตนิดหน่อยเราก็จะสามารถ ทดสอบการส่งอีเมลซึ่งเราจะใช้การส่งอีเมลจากตอนที่พอ user ทำการ register เสร็จนะครับก็ จะทำการส่ง อีเมลออกมานะแล้วก็จะเข้าไปดูแล้วก็ทำการ activate นะครับทำการ activate อ่าอันนี้ระหว่างไปดูตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูหน้า เว็บ นิดหนึ่ง เมื่อกี้พอร์ตก็คือ แปดศูนย์ สองห้า นะครับก็คือตอนนี้ inbox เราไม่มีเรา ไม่มีข้อมูลเดี๋ยวถ้าเรามี E-mail มาปุ๊บมันก็จะวิ่งมาใส่อยู่ในนี้แล้วก็เปิดเข้าไปอ่านได้เลยเหมือนกับเว็บเว็บในปกติ อันนี้ตั้งได้เสร็จแล้ว แล้วเราก็ ซี ดี เข้าไปในโฟลเดอร์ Laravel Mailer ทีนี้ผมจะทำการติดตั้ง ตัว Laravel Composer อีก ติดตั้งที่ dev นะครับ dev mode ก็คือพอไปอยู่บน production มันจะไม่มันจะไม่ ดาวน์โหลด มันจะไม่ติดตั้งใหม่มันจะใช้ไฟล์ที่เราเคยใช้อยู่ เพราะว่าเรา customize ได้นะ ก็ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ทำการ install นะครับ breeze install ผมจะไม่ใส่ option อะไรนะครับเดี๋ยวมันจะมีตัวเลือกขึ้นมาให้ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันในเวอร์ชันก่อนๆมีหรือเปล่าผมต้องสังเกตว่าถ้าเราไม่ใส่มันก็จะขึ้นให้ อ่าซึ่งเราสามารถเลือก option ได้ว่าเราจะให้มันลงแบบที่ support เป็น Blade Blade ก็คือเป็น พี เอช พี ที่เป็น Blade Template นะครับ หรือว่า front end ของเราจะเป็นแบบนี้เราใช้ React นะครับ React นี่ผมยังไม่เคยลอง ยังไม่เคยลองใช้แต่ว่าถ้าเป็น Vue.js อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบนึง นะก็คือ รองรับเป็นเป็น Vue.js ใช้สลับใช้กับ Vue.js นะคือตัวใครทีนี้มาเราเรากำลังพูดถึง ฝั่ง back end นะครับ back end ที่รองรับ เอ่อ back end ที่รองรับ Blade นะครับ มันก็จะลง ติดตั้ง component ให้เราบางส่วนนะครับ ก็คือตัวนี้มันก็จะ gen เอช ที เอ็ม แอล ส่งกลับไป ให้นะครับ ส่วน React ก็จะรองรับการใช้งานกับ React รองรับกับการใช้งานกับ Vue.js แล้วก็กรณีที่เป็น เอ พี ไอ เอ พี ไอ ก็คือมันจะมีแค่ เอ พี ไอ จะไม่มีไม่ไม่ไม่รองรับหน้าตาอะไรเลย มันก็จะลงน่าจะเป็นส่วนที่ลงน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็เลือก เพื่อเอาง่ายๆของเราจะใช้สูตรนะครับก็คือเป็น Blade อันนี้มันจะมีบอกว่าเราอยากจะลง dark mode ไหม yes ก็ได้ แล้วก็ใช้ test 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 นะครับเป็น part เป็นรูปแบบการ test อีกแบบหนึ่งอันนี้ผมก็ no ครับ แล้วมันก็ install ทั้งหมดนะครับ แล้วก็รันพวก npm install แล้วก็ build build ตัว asset ให้เรานะครับ build ตัว asset ให้เราเลย อันนี้ก็รอนิดหนึ่ง อันนี้ก็เสร็จแล้วนะ โค้ดนิดหนึ่ง โค้ดนี่เราต้องแก้นิดนึงนะครับ อันแรกเราไปแก้ ปกติของเราเลือกฝั่งธรรมดาก็คือเราต้องเปลี่ยนตรงระบบ อันนี้ผมต้องชื่อผมชื่อใหม่ นี่คือชื่อแอปพลิเคชันของเราเนี่ยแล้วก็ตรง database นะครับผมจะใช้ Laravel Mailer Database นี่ผมก็สร้างมาแล้ว การสร้าง database ก็ไม่ได้ยากเลยใช้ พี เอช พี มาสร้าง ส่วนตรงนี้นะครับตรง เอส เอ็ม ที พี ตรงนี้ของเราก็เปลี่ยนเป็น localhost เพราะเราจะส่งให้กับ localhost ก็คือส่งให้ตัว mail พอร์ตนี่ก็คือหนึ่งสี่สองห้าถูกแล้วไม่ต้องใช้อะไรเลยตรงนี้ครับไม่ต้อง username password ก็ไม่ต้องใช้ อันนี้ขึ้นอยู่กับข้อกำหนดของตัว mail server ของเรานะครับ อันนี้ถ้าเอาเป็น production เราก็ต้องขอข้อมูลจากผู้ให้บริการอีกที อันนี้เรียบร้อยนะครับผมไปดูการติดตั้งเรียบร้อยหรือยัง ไปเก็บ database พี เอช พี artisan migrate เรียบร้อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เราเข้าไปแก้โค้ดส่วนที่เราต้องทำก่อนนะ คือในตัว Breeze นะครับ เวลาเวลาตัว Laravel ลงมาให้เราเนี่ยครับมันจะมีส่วนนี้อยู่แล้วนะครับก็คือส่วนที่เราต้องไปดูก็คือ อยู่ใน provider นะครับ provider ของเราเนี่ยก็ไปดูที่ event นะครับใน event เนี่ยมันจะมี ส่วนของการ ถ้าถ้าเกิดว่ามี event นี้เกิดขึ้นก็คือ event บอกว่า user register นะมันก็จะมีตัวนี้เป็นตัว เขาเรียกเป็นตัว observer ครับ event กับ observer ตัวนี้คือ event ที่เกิดขึ้นก็คือมี user register แล้วถ้า user register เดี๋ยว Laravel มันจะไปรันคลาสนี้ซึ่งอันนี้เป็นของ Laravel เองที่ติดตั้งมาให้เราเลย นะครับแต่ว่ามันยังไม่ work นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยตัว send email เนี่ยมันจะ send ก็คือต่อเมื่อ user ของเราเนี่ยมันต้องมี user ของเราเนี่ยต้องมีการเพิ่ม บางอย่างนะก็คือเราต้องมีการ implement ตัวนี้ must verify email เราต้องเราต้อง must verify email ตัวนี้มันถึงจะ ส่งอีเมลให้เราเราต้องเพิ่มตัวนี้เข้าไป implement ตัวนี้ก็ไม่ต้องเขียนโค้ดอะไรเพราะว่า อันนี้มันมัน มีให้เราอยู่แล้ว มันมี field อะไรให้เราเรียบร้อย แต่ว่าตอนนี้ ถ้าเราไป register มันก็จะส่งเมลได้เลย user ก็จะว่างๆ แล้วก็ ไปรัน ไปรัน Laravel P H P อันนี้เป็น local server artisan serve พอร์ตก็จะอยู่ที่พอร์ตแปดพันแล้วเราก็ไปเรียกตรงนี้ ตอนนี้ก็คือเป็นหน้าตาของเราเวอร์ชันสิบ เราไปลอง register ฟอร์มนี้ก็เป็นของ Blitz แล้วเดี๋ยวมันจะต้องมีอีเมล เพราะว่าระบบตอนนี้ก็คือตั้งว่ามันจะส่งอีเมล ปึ๊บ ถ้าเกิดไม่มี โดย default ของ Laravel ก็คือพอเราล็อกอินเรา register เสร็จมันก็จะล็อกอินให้เราอัตโนมัตินะครับอันนี้ถ้าถ้าอยากจะส่ง verification email เดี๋ยวเราเข้าเข้าไปดูก่อนแล้วก็ดูในเมลก่อน นี่ครับขึ้นมาแล้วนี่คือเมลที่ส่งออกมาจาก แอป Laravel ของเรา มันก็จะมีข้อมูลให้เราดูมี plain text ก็ได้เราสามารถดูแบบ plain text หรือจะเป็น source ถ้าไปดูใน source เราจะเห็นว่ามันจะมีพวก style sheet แปะมาเลยนะสำหรับอีเมลสำหรับอีเมลนี่เราใช้ลิงก์ไม่ได้ครับเราเราเราใช้วิธีการแบบนี้ก็คือ แปะ style sheet มาเลย เพราะฉะนั้นมันจะมีตัวที่ช่วยทำอีเมลพวกนี้นะครับ ก็คือเป็นพวกออนไลน์เราสามารถไป ไปทดลองทำแล้วก็ก๊อปโค้ดมาใช้ได้ อันนี้ก็จะมี เอช ที เอ็ม แอล ด้วยแบบ เอช ที เอ็ม แอล ดูแบบเป็น plain text แล้วเราก็ สามารถ activate จากตรงนี้ได้เลย นะสามารถ activate จากตรงนี้ได้เลยผม verify ที่นี่ นะตอนนี้เข้าไปในระบบได้ เข้าในระบบ ก็คือ user ก็ผ่านการ verify email เสร็จเรียบร้อย ดู นี้ใน mailbox นะครับเราจะลบข้อมูลได้เหมือนกับ mailbox ทั่วไป ทีนี้ผม ลอง register ตัวครับการลง register user user นี่ก็ register แล้วนี่นี่นี่ก็มีมา แล้วก็ส่งจาก ระบบมา เรากดคลิกกระปุก ไอ้ลิงก์นี้จะมีอายุนะครับที่ส่งออกมา มันจะมีการตั้งตั้งค่าไว้ได้ว่าจะมีอายุเท่าไหร่ แล้วเราต้องกด อันนี้ถ้าเกิดกดส่งขอ resend ใหม่ก็ได้ มีเซน ขึ้นสีเขียวมีเซนละดู ก็จะมีอยู่อันนี้ผมลองไปดูจากตัวเก่าดูว่าผมกด verify ได้ไหม ได้เพราะว่ามันไม่ไม่หมดอายุนะครับ ตัวนี้มันใช้ว่าไม่ได้ไม่ได้ยกเลิกตัวเก่า verify ตัวนี้ ก็ได้เหมือนกัน verify ซ้ำได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับเพื่อให้เห็นว่าเราสามารถ ทดสอบการส่งอีเมลได้ง่ายๆนะครับโดยใช้ตัว Mailtrap พวกนี้นะครับซึ่งมันจะมีหลายตัวนะครับไม่ได้มีเฉพาะ Mailhog แต่ผมคิดว่า Mailhog นะครับผม ใช้งานง่ายนะครับเป็น ใช้บน Docker ด้วยนะครับเราอยากจะ stop start ก็ไม่มีปัญหาถอนก็ง่ายนะครับ แต่วันนี้ก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อสร้าง สังคมแห่งการแบ่งปัน นะครับพัฒนาสังคมของ Laravel Programmer นำไปใช้ในการสร้างอาชีพได้ครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ